สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีตอนแลงจากทางเยอรมันเนาะค่ะ กลับมาสู่ที่เดิมแล้วค่ะ หลังจากไปเที่ยวกลับไทยมาเนาะค่ะ พุ้น ถอนแปลงผักน้อยๆ ถอนออกหว่านใหม่ค่ะ มีผักอีตู่แล้วก็ผักยอดบักบวบ บักบวบเหลี่ยมบ้านเฮากำลังขึ้นเนาะค่ะ เบิ่งซิสิได้กินก่อนเข้าหน้าหนาวบ่จ้า มาเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้เมนูหยังกินแลงจ้า มาดูกันเลยค่ะ นี่จ้า มื้อนี้ผักค่ะ เมนูผักเพื่อสุขภาพค่ะ มื้อนี้สิมาแกงผักสู่กินเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพายุเข้าสองมื้อแล้วค่ะ อดตะวาแน่เนาะ ฮ้อนอบอ้าวมาหลายมื้อ ผักเฮาก็สิมีผักยอดผักอีหุ่มจ้ะ ยอดใบมะรุมนะจ๊ะ แล้วก็ผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็ผักปลังค่ะ สามผักนี้เฮาสิมาแกงค่ะ แกงผักสดฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่เนื้อใส่ไข่ค่ะ มื้อนี้สิเมนูสุขภาพเด้อค่ะ ขั้นแรกเฮาสิมาเด็ดก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาเด็ดกันเลยค่ะ เริ่มจากใบมะรุมก่อนเนาะค่ะ ยอดผักอีหุ่มค่ะ แกงผักสดน้ำกินแซ่บๆ เบิ่งนะพี่น้อง นี่ ใส่น้ำปลาแดก ปีนี้ฝนมาช้ามาหล้าเนาะ สิได้กินแกงเห็ดช้าอยู่ดอก เบิ่งทรง เด็ดประมาณนี้จ้ะ นี่ใบเฮาก็ มันแก่เฮาก็หูดเอา เวลาไปแกงจั่งม้วนใส่โลดจ้ะ หม่องใดอ่อนเฮาก็เด็ดเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ ฝนตกมาดีๆ คือปีที่แล้วเห็ดออกคักคัก แต่ละปีบ่คือกันนี่จ้ะ ประเทศไทยเฮาก็ฮ้อนฮ้อน กลับไปยามบ้านบางหันอบอ้าวขนาดฮ้อนสิล้มสิตายพี่น้องเอ้ย ขนาดเดือนหว่านข้าวหว่านน้ำเด้นี่ คันเป็นสงกรานต์นี่แฮ่งแต่สิคักกว่านี้ อันนี้ไปช่วงเข้าพรรษาเนาะจ้ะ อันใดแก่เฮาก็หูดเอาเลยเนาะ อันใดอ่อนเฮาก็ประมาณนี้ค่ะ เด็ดรวมกันไปเลยจ้ะ ผักปังก็สิแกงใส่รวมกันไปเลยเนาะ แกงผักนะคะ มื้อนี้บ่ใส่เนื้อใส่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง คิดอยากไหมจ้า มีแต่ลวกหลาย บ่ได้ซดน้ำ ลองแกงเบิ่งนะ สนุก นี่ยอดผักปัง พุ้น อันนี้บ่ได้เอามาจากไทยเด้อพี่น้อง ซื้ออยู่ร้านเอเชียค่ะ ผักช่วงนี้ก็บ่แพงปานใดก็ค่ะ พอซื้อกินอยู่ ไปบ้านเฮาไทยแลนด์ก็ได้กินแกงเห็ดละโงก แกงหน่อไม้ มานี่เข้าชีวิตตามปกติค่ะ ทำงานทำการหาเงินหาคำเนาะค่ะ พาเด็กน้อยไปยามแม่ออกแม่ใหญ่ นี่เด็ดไปเลยค่ะ ผักปังนี่วิตามินสูงเด้อนี่ ผักปังพุ้นใบมีแต่ใบใหญ่ๆ ลวกก็แซ่บ แกงผัก เพิ่นก็ขายบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย ร้านเอเชียก็ได้ คนมักกินผักก็สิกินเป็นเนาะค่ะ คันคนบ่มักกินผักก็ เพิ่นก็จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินสินะ พู้นเสียงฟ้าฮ้องได้ยินบ่จ้า เป็นไดน้อทางพุ้น เอฟซีทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งก็ได้ อยู่ต่างประเทศ เห็ดออกไปเนาะค่ะ ทางเยอรมันบ่ทันออกเด้อพี่น้องเด้อ ดินยังแห้งอยู่ พุ้นละก็สิปลายกันยาพุ้นละ ออกแท้แน่นอนเยอรมัน ตามขวบเก่ามันพุ้นละค่ะ มันหน้าเห็ดก็สิเข้าตะป่าตะโขกตะป่าได้บาดนี่ ผักปังนี่สิแกงใส่หลายๆเลย แกงเบิดนี่ผักปัง สิใส่ผักกวางตุ้งจักหน่อย ยอดบักบวบว่าสิเก็บมาใส่บ่ทันใหญ่ค่ะ ยอดบักบวบไทยปลูกอยู่ข้างล่างพุ้น นี่ใบมันนี่ใส่ไปโลดนี่ อั่วรั่วใส่กัน แกงผักสมัยแต่ผู้เฒ่าพาเฮ็ดกินเนาะ มีแต่ลวก บัดนี้เฮาสิมาแกง ใส่น้ำปลาแดกสด เอาวิตามินมัน กวางตุ้งจักหน่อยค่ะ ใส่กวางตุ้งนิดหน่อย ใบเหลืองๆ เฮาก็บ่เอา จั่งซี้เอาได้ค่ะ หักใส่เลยพี่น้อง นี่ เพราะว่าเวลาเฮาแกงแล้วมันก็ยุบเนาะค่ะ ผัก อันนั้นไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง กวางตุ้งเฮาสิใส่ประมาณนี้ค่ะ นี่ ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวก็จะไปล้างทำความสะอาดนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ สิแกงเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิไปล้างทำความสะอาดเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ มาจ้า มาเก็บผักอีตู่บัดนี้ เก็บผักอีตู่จักหน่อยนะ โอ้ย พุ้นบรรยากาศฝน ฝนรินมาใส่ผัก อันนี้ข่าเอามาจากไทยค่ะ เสียบไว้เบิ่งมันสิขึ้นบ่เด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้ตะไคร้นี่ขึ้นแน่นอน เพราะว่าฮากมันติดมาจากไทยเนาะค่ะ เขาบ่เอาตัดฮากแห้ง อันแห้งคัก โหระพาถืกฝนกำลังงาม นี่ยอดบักบวบกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง บักบวบไทยพุ้น เฮ็ดไม้ง่าใส่มันไว้อยู่ เดี๋ยวเด็ดผักอีตู่ไปใส่แกงผักเนาะค่ะ เด็ดยอดให้มันแตกพี่น้อง อันนี้เอามาเสียบใหม่นี่ กลับมาจากไทยเขาก็เอาลงมาเสียบจากเทิงๆ หมู่ดอกๆ นี่เด็ดไปเลยนี่ หอมขนาด ผักอีตู่นี่ เก็บเห็ดมานี่ เห็ดเผิ้งหวานฝรั่งนี่ ใส่แกงเห็ดนี่คักขนาด อันนี้เขาเด็ดไปใส่แกงใส่หยังหลายแล้วเนาะ พี่น้องเนาะ มันก็เริ่มแตกเริ่มป่งค่ะ ฝนถืกฝนแฮ่งตะงามคัก พุ้น ได้ปลูกก็ได้กินสิล่ะค่ะ อยู่ใกล้บ้าน นั่น ฝนก็ได้ลงเม็ด นี่ ใบแมงลักของเรานะคะ ดีใจมากเลย ออกงามๆ ให้ได้กินซุปี ปลูกไว้ก็ได้พี่น้อง นี่เขาก็เด็ดเอา หมู่ดอกๆ มันนี่ ฝนก็ริน เพราะว่าลงทำความสะอาดเนาะ พอแต่มาฮอดก็มาถอนหญ้าแปลงผักเด้อพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้พอค่ะ ไปค่ะ นี่เนาะ ไปใส่แกงผักค่ะ โหระพานี่ พุ้น พริกขี้หนูเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พริกขี้หนูสวยบ่ค่ะ ต้นน้อยๆ นี่ดกคักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น บ่ทันได้เก็บอยู่ค่ะ ปล่อยมันไว้หั่นล่ะ นี่ยอดบักบวบกำลังขึ้นเนาะค่ะ พุ่มสะระแหน่ไทยพุ้น ประมาณนี้เนาะค่ะ อันหมู่นี้ก็กำลังหว่านผักกาด หว่านผักกาดกำลังขึ้น ฝนตกใส่มันนี่ล่ะ ผักกาดผักบุ้ง ต้นขิงเนาะค่ะ ปลูกผสมผสานกัน พอได้อยู่ได้กินค่ะ อยู่ใกล้บ้านเนาะค่ะ พอได้เก็บใส่แกงใส่ต้ม คันบ่ปลูกก็บ่ได้กินเลยเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ปลูก พอได้ซัมเมอร์ก็ได้กินผักไทยเนี่ย นี่ ไปค่ะ ไปใส่เลยค่ะ ไปเฮ็ดแกงผักกันต่อค่ะ พอดีมาเริ่มแกงเลยพี่น้อง เอาผักใส่หม้อเลยนะคะ ผักเขาล้างทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะ ใส่หม้อก่อนค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ นี่ เอาง่ายๆ เลยค่ะ เติมน้ำจ้ะ น้ำนี่เราบ่ต้องใส่หลายปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำจากผักมันสิออกเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วย พริกกระเทียมที่เราตำไว้ ชูรสค่ะ 2 ช้อนชาพอแล้วค่ะ แกงผักค่ะ เราสิเอาความหวานจากผักเนาะจ้ะ เราบ่ต้องใส่เครื่องปรุงหลาย น้ำปลาร้า ประมาณนี้ เกลือจักหน่อยค่ะ บ่ต้องเฮ็ดออกเค็มนะคะ แกงผักนี่ เอาเบาๆ พอ ประมาณนี้จ้า รอถ่าซิมเวลามันเดือดนะจ้ะ ปิดเตาเลยค่ะ ปรุงเรียบร้อยจ้า บัดนี้ปิดฝาไว้เลย รอเดือดเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งตอนสุกนะจ้ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เฮาสิบ่แกงให้มันเปื่อยคักเนาะจ้ะ เพราะว่าแกงผักนี่ เฮาสิเฮ็ดให้น้ำมันออกเขียวจักหน่อย เพราะว่าวิตามินผักมันสิบ่ได้เบิดเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้มแบบเปื่อยเด้อค่ะ เอาแค่ลวกๆ พอส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าคันเฮาต้มเปื่อยคักนี่ วิตามินผักมันออกเบิด มันสิน้ำเขียวมันออกนี่ วิตามินคือหายเลยค่ะ พอแล้วค่ะส่ำนี้ ซิมรสค่ะ พอดีแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะจ๊ะ สุดท้ายค่ะ ใบแมงลักค่ะ เก็บมาจากแปลงสดๆ ค่ะ นี่พี่น้อง คันแกงผักนี่จะใส่มันเปื่อยคักเด้อค่ะ แกงผักเพื่อสุขภาพ คันผู้เฒ่าบ้านเฮาหย่ำยากนี่ก็ต้มเปื่อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าอย่าเอาเปื่อยคัก ซดน้ำให้วิตามินผักให้น้ำเขียวมันอย่าออกละลายคัก นี่ส่ำนี้พอแล้ว ปิดเตาเลยค่ะ เพราะว่าคันเปื่อยค่ะ บัดนี้น้ำวิตามินของผักมันออกนี่ ก็คือแบบวิตามินหายหมดนะคะ ปิดเตาค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ นี่แหละค่ะ แกงผักเพื่อสุขภาพค่ะ คึดอยากค่ะพี่น้อง อย่าจะไปหาแตะลวกเลยเด้อ ผักนี่ เอามาแกงกินจั่งซี้แซ่บ บ่มีเนื้อมีไขนี่ ซดน้ำไปเลย วิตามินสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปรอตอนกินเด้อค่ะ